และนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่สามารถใช้ได้นะคะ แต่วันนี้มีคนถามเข้ามาหลายคนค่ะว่าเป็นคุณแม่หน้าผิวแบบหมองคล้ำแบบหน้าโทรมคือด้วยความที่แบบคุณแม่เขาจะมีผิวที่จะค่อนข้างไวต่อแสงนะคะ จะเป็นแบบกลุ่ม sensitive skin แนะนำตัวนี้เลยนะคะครีมเจลอีฟตัวนี้ละค่ะ ตัวนี้เป็น whitening เข้มข้นนะคะ ซึ่งเป็น whitening ที่สกัดมาจากธรรมชาติ ผิวคุณแม่ก็เลยสามารถใช้ได้นี่ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเนื้อครีมเจลนะคะนี่ เราใช้นวัตกรรม liquid crystal ด้วยนะคะทำให้สารสกัดทุกตัวเนี่ยซึมลึกเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก แล้วก็พุ่งตรงไปที่ปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ความหมองคล้ำต่างๆเนี่ยตัวนี้สามารถพุ่งตรงไปถึงเป้าหมายได้เลยทำให้ครีมตัวนี้นะคะ เห็นผลตื่นเช้ามาจะรู้สึกว่าหน้ามันขาวกระจ่างใสขึ้น แต่ไม่ได้ขาวเวอร์นะ จะขาวแบบ ดูแบบสุขภาพดีนะคะ แล้วราคาขนาดนี้สารสกัด active แน่นขนาดนี้บอกเลยค่ะว่า แค่ 390 บาทนะคะ ถ้าเป็นคุณแม่ไม่อยากหน้าหมองคล้ำ ไม่อยากมีฝ้ากระจุดด่างดำหนาๆเตอะๆ แนะนำเลยค่ะตัวนี้นะคะ ครีมเจลอีฟลูกรักนางเอกของแบรนด์ค่ะ